ขั้นตอนถัดมาจะเป็นการกำหนดฐานข้อมูลในการทำงานของตัวโปรแกรมแล้วนะคะ เริ่มจากการกำหนดฐานข้อมูลย่อยกันก่อน หรือเราเรียกกันว่าตารางข้อมูล เมนูที่เราใช้ในการทำงานค่ะ ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบ หัวข้อที่2นะคะกำหนดตารางข้อมูล ในที่นี้ขอยกตัวอย่างไปที่หัวข้อ 20 ค่ะ หน่วยนับ ความหมายของหน่วยนับในที่นี้หมายถึงหน่วยนับของสินค้าที่ใช้ทั้งฝั่งรับและฝั่งจ่ายของสินค้าทุกตัว ดังนั้นผู้ใช้งานต้องมีการเก็บรวบรวมหน่วยนับดังกล่าวทั้งหมดมาให้ครบถ้วนก่อน แล้วถึงมาบันทึกเข้าไปในตัวโปรแกรม ในที่นี้ขอยกตัวอย่างตามคู่มือที่ใช้ในการอบรมค่ะ เราจะทดลองเพิ่มหน่วยนับที่เป็นกิโลกรัมเข้าไป ให้ทุกท่านคลิกที่คำสั่งเพิ่มข้อมูล ช่องรหัสของหน่วยนับโปรแกรมให้ป้อนได้2ตัวอักษร จะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หรือว่าตัวเลขก็ได้ ใช้ตามตัวอย่างค่ะ เป็นกก Enter ต่อมาที่ชื่อย่อไทย กกจุด ส่วนชื่อย่ออังกฤษและชื่อเต็มภาษาอังกฤษ ท่านไหนใช้เป็นเวอร์ชั่นไทยอังกฤษต้องป้อนให้ครบถ้วนทุกช่องนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณเข้าโปรแกรมด้วยเมนูภาษาอังกฤษ โปรแกรมจะนำชื่อย่ออังกฤษ และชื่อเต็มภาษาอังกฤษ ไปแสดงเวลาที่คุณสั่งพิมพ์เอกสารให้ ในส่วนนี้ขออนุญาตยกตามตัวอย่างค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ใช้ Enter ผ่าน ชื่อเต็มค่ะ เป็นกิโลกรัม ชื่อเต็มภาษาอังกฤษไม่มีค่ะ Enter ผ่านได้เลยมาที่อัตราตามตัวอย่างกำหนดเป็น 1 เมื่อคุณป้อนหน่วยนับตัวแรกเรียบร้อยแล้ว ต้องการเพิ่มหน่วยนับตัวถัดไปในทันที ให้คุณคลิกลงมาบรรทัดที่ 2 ได้เลย ผลที่ได้รับนะคะ โปรแกรมจะมีการบันทึกหน่วยนับตัวแรกที่เพิ่มเมื่อสักครู่นี้ให้ และสังเกตเคอร์เซอร์จะมากระพริบรอค่ะ ให้คุณเพิ่มหน่วยนับตัวถัดไปได้เลย ในที่นี้ขออนุญาตยกตัวอย่างแค่หน่วยนับเดียว ไม่เพิ่มต่อแล้วก็คลิกที่คำสั่งยกเลิกการทำงาน ลองสังเกตดูสิคะว่ากิโลกรัมหายไปจากหน้าจอหรือเปล่า ถูกเซฟหรือเปล่า จริงๆแล้วเซฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคุณลองเลื่อนลูกศรขึ้นด้านบน คุณจะเห็นว่าหน่วยนับที่เป็นกิโลกรัมจะถูกจัดลำดับใหม่โดยขึ้นไปอยู่บรรทัดแรกสุด การจัดเรียงลำดับข้อมูลของตัวโปรแกรมนะคะ โปรแกรมจะยึดจากคอลัมน์รหัสเป็นหลัก โดยเรียงตามตัวอักษรนั่นเอง ส่วนช่องอัตราด้านหลังค่ะ ลองสังเกตดูว่าหน่วยนับบางตัวอัตราใส่เป็น 1 หน่วยนับบางตัวอัตราใส่เป็น 0 และบางตัวมีการใส่ตัวเลขที่มากกว่า 1 ในส่วนนี้คุณต้องทำการวิเคราะห์นะคะ จากการเคลื่อนไหวของสินค้าของคุณ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สินค้า 1 ตัวหรือ 1 ชนิด คุณมีการซื้อเข้ามาเป็นชิ้นและขายเป็นชิ้น เรียกว่ามีหน่วยนับเดียวในการเคลื่อนไหวนั่นเอง ถ้าเป็นในกรณีนี้ คุณต้องมีการเพิ่มหน่วยนับที่เป็นชิ้นเข้าไปในระบบ และตัวคูณหรือว่าอัตราด้านหลังต้องเป็น 1 เสมอ ก็คือซื้อเป็นชิ้นและขายเป็นชิ้นนั่นเอง แต่ในทางกลับกันค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าคุณขายเป็นชิ้น แต่เวลาซื้อซื้อเป็นโหล คุณต้องตีกลับนะคะ ต้องมีการพิจารณาแล้วว่าหน่วยนับที่เคลื่อนไหวตอนนี้มี 2 หน่วยนับค่ะ มีชิ้นและโหล หน่วยนับตัวไหนเป็นหน่วยนับที่เล็กที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นหน่วยนับชิ้นนั่นเอง ดังนั้นหน่วยนับตัวไหนที่เล็กที่สุด โปรแกรมเก็บสต็อกตามหน่วยนับนั้นค่ะ คุณป้อนหน่วยนับดังกล่าวเข้าไปในระบบเหมือนกัน และตัวคูณของหน่วยนับที่เล็กที่สุดต้องเป็น 1 ส่วนย้อนกลับมาดูหน่วยนับที่เป็นโหลค่ะ เราเรียกว่าเป็นหน่วยนับใหญ่ หน่วยนับใหญ่ตรงนี้คุณบันทึกเข้าไปในระบบเหมือนกันค่ะ แต่อัตราหรือว่าตัวคูณด้านหลังเนี่ย คุณต้องแจกแจงมาให้โปรแกรมรับรู้หรือว่ารับทราบได้นั่นเองว่า 1 หน่วยใหญ่เท่ากับกี่หน่วยย่อย จากตัวอย่างก็คือเป็นโหลกับชิ้น ดังนั้น 1 โหลเท่ากับ 12 ชิ้นค่ะ ดังนั้นตัวคูณหรือว่าอัตราของหน่วยโหลจึงต้องกำหนดเป็น 12 นั่นเอง ในส่วนนี้ถือว่ามีความสำคัญนะคะ เวลาคุณเพิ่มหน่วยนับเข้าไป คุณต้องกำหนดให้ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดคุณกำหนดหน่วยนับในเรื่องของอัตราผิด มีผลกับสต็อกทันที เมื่อเราทำการเพิ่มหน่วยนับตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกกากบาทมุมขวาเพื่อปิดเมนูของหน่วยนับค่ะ